นะครับ นี่ก็เป็น สวนผักข้างบ้านนะครับ พื้นที่ข้างบ้านนะครับ ถ้ามันว่างนะครับ เราก็ จัดสรรให้ดีนะครับ แล้วก็ลงผักที่เรากินเราใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้กระหล่ำนะครับกำลังเริ่มจะห่อนะครับ แล้วก็ สลัดนะครับ ตัวนี้เป็น butterhead นะครับ ตัวนี้ก็เป็น green oak ตัวนี้ก็เป็น green cos นะครับ แล้วก็อะไรที่เรากินเราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ในครัวเรือนนะครับ เราก็ปลูกไปนะครับ เพราะว่า มันจะ ช่วยให้เรานะครับได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ เราปลูกด้วย เกษตรอินทรีย์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่สารเคมีไม่ต้องใส่ยาฆ่าแมลง นะครับ สิ่งที่ได้คือในเรื่องราวของสุขภาพนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ก็เป็นสะระแหน่นะครับ สิ่งที่ได้นะครับตามมาก็คือในเรื่องราวของสุขภาพครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ และทีนี้ในเมื่อมันไม่ได้ใช้สารเคมี มันก็เป็นผักสดที่มันปลอดสารแล้วก็มีวิตามินนะครับ แล้วก็ได้ทั้งสุขภาพไปด้วยนะครับ และสิ่งตามมาก็คือได้ในเรื่องราวของ เงินออมนะครับ เราก็จะมีเงินออม บางครั้งนะครับ เราไปซื้อทีละห้าบาทสิบบาทนะครับ เราก็ดูเหมือนว่า มันจะ ถูกนะครับ แต่ถ้าเราได้ ไม่ต้องซื้อนะครับห้าบาทสิบบาทมันก็กลายเป็นเงินออมนะครับและที่สำคัญคือสิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็ยังเป็นเงินออมได้ นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อหานะครับ แล้วก็ได้สุขภาพ แล้วก็ได้ ขายด้วยนะครับ เนี่ยครับตรงนั้นก็เป็นขึ้นช่ายนะครับกำลังสวย โน่นนะครับ ก็เป็นบวบนะครับ ก็ปลูกเอาไว้นะครับ แล้วก็มะนาว นะครับมะเขือก็กำลัง จะได้เก็บละนะครับ จะได้กินละนะครับ ชะอมกล้วยนะครับ อะไรก็ปลูกไปนะครับ นี่ก็เป็นฟักทองนะครับ ก็กำลัง ลูกกำลังโตนะครับเนี่ยนะครับ นะครับ คือการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ ทำให้เราได้มีกินมีใช้นะครับ เนี่ยครับ อะไรที่เราปลูกได้เราก็ปลูกไป นะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ ต้นข้างหลังก็เป็นต้นลิ้นจี่จักรพรรดินะครับกำลังจะตอนกิ่งออกนะครับ ออกไปปลูก นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระหล่ำนะครับ ใหญ่มากนะครับกระหล่ำยักษ์ตัวนี้นะครับ นี่ก็มะพร้าวน้ำหอมนะครับ พอดีอยู่ไร่มีอยู่แล้วครับห้าสิบต้นนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ผักนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับเนี่ยครับคืออะไรที่เรากินเราใช้นะครับเราก็ปลูก นะครับ ส่วนมุมนี้นะครับก็เป็น เห็ดนางฟ้านะครับเห็ดนางฟ้าก็มี นะครับเนี่ยครับคือทำแบบหลายๆอย่างนะครับให้มัน ผสมผสานนะครับแล้ว สิ่งที่ตามมาคือเราจะมีเงินออมนะครับเพิ่มขึ้น นะครับ นี่แหละครับ นะครับคือเห็ดนางฟ้านะครับที่ปลูกในท่อซีเมนต์ นะครับก็กำลังเริ่มออกดอกนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับในช่องนี้ด้วยนะครับ